สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Verse แหล่งรวมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก เราจะพาคุณไปรู้จักเทคโนโลยีล่าสุด นวัตกรรมยานยนต์และรีวิวเชิงลึกของรถทุกประเภท ตั้งแต่ซูเปอร์คาร์ไปจนถึงมอเตอร์โฮมสุดหรู วันนี้เราจะพามาสำรวจโลกของการท่องเที่ยวเคลื่อนที่กับยานพาหนะที่หลายคนใฝ่ฝัน นั่นคือ Toyota Motorhome รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นการพัฒนาต่อยอดจากความสำเร็จของรุ่นก่อนหน้า และพร้อมมอบประสบการณ์เดินทางอิสระได้อย่างแท้จริง Toyota Motorhome สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบโดยคำนึงถึงการใช้ชีวิตบนท้องถนนที่สะดวกสบายและปลอดภัย ภายนอกของรถผสมผสานเส้นสายสไตล์มินิมอลกับดีไซน์ที่บ่งบอกถึงความแข็งแรง โครงสร้างตัวถังเป็นอลูมิเนียมผสมเหล็กแรงดึงสูง น้ำหนักเบาแต่ทนทานทรงตัวดีในทุกสภาพถนนด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่และไฟเลดแบบเมทริกที่ช่วยให้ทัศนวิสัยกลางคืนคมชัด หลังคายกสูงออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ลดแรงต้านลมเพื่อประหยัดเชื้อเพลิง อีกทั้งยังติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ประสิทธิภาพสูงเพื่อเสริมพลังงานไฟฟ้าภายในรถ เครื่องยนต์มีให้เลือกทั้งเบนซินไฮบริดและดีเซลเทอร์โบเจเนเรชันใหม่ รุ่นไฮบริดใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตรจับคู่มอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมกว่า สามร้อย แรงม้าขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ปรับจังหวะได้ลื่นไหลรองรับการขับแบบ อี วี Mode ในระยะทางสั้นเพื่อประหยัดพลังงาน ส่วนรุ่นดีเซลเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตรให้แรงบิดสูงเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลากพ่วงหนักหรือขับทางภูเขา ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะมาพร้อมโหมดเลือกการขับหลายแบบ เช่นโหมดหิมะโคลนและทรายเพื่อให้การเดินทางผ่านทุกสภาพเส้นทางเป็นไปอย่างมั่นใจ ด้านช่วงล่างโตโยต้าปรับจูนใหม่ทั้งหมดใช้ระบบกันสะเทือนแบบถุงลมปรับระดับอัตโนมัติ เพิ่มความนุ่มนวลเวลาวิ่งบนทางขรุขระ และช่วยรักษาระดับตัวรถให้คงที่แม้บรรทุกหนัก พวงมาลัย power ไฟฟ้าให้การตอบสนองแม่นยำ ทำให้การขับรถขนาดใหญ่เช่นนี้รู้สึกง่ายขึ้นแม้ในเมือง ระบบเบรกดิสขนาดใหญ่พร้อมคาลิเปอร์หลายลูกสูบ ช่วยหยุดรถได้มั่นใจแม้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน เมื่อก้าวเข้ามาภายในคุณจะพบกับบรรยากาศที่เหมือนบ้านเคลื่อนที่ ห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียม เช่นไม้แท้หนังแท้และผ้ารีไซเคิลคุณภาพสูงพื้นที่ใช้สอยถูกออกแบบให้รองรับการใช้ชีวิตยาวนาน มีโซนห้องนั่งเล่นที่ปรับเป็นเตียงคิงไซส์ได้ ห้องครัวขนาดกระทัดรัดแต่ครบครันด้วยเตาไฟฟ้า เตาอบไมโครเวฟ ตู้เย็น สอง ประตูและอ่างล้างจานระบบกรองน้ำขั้นสูงทำให้คุณสามารถดื่มน้ำสะอาดได้ทุกที่ ห้องน้ำมีฝักบัวน้ำอุ่นและสุขภัณฑ์ประหยัดน้ำแบบเดียวกับในบ้านพักอาศัย ระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone ทำงานร่วมกับฉนวนกันความร้อนรอบคัน เพื่อให้ภายในเย็นสบายแม้จอดกลางแดดหรืออยู่ในอากาศหนาว นอกจากนี้ยังมีระบบทำความร้อนใต้พื้นสำหรับการเดินทางในฤดูหนาว หน้าต่างบานใหญ่รอบคันใช้กระจกสองชั้นป้องกันเสียงรบกวน ให้ทัศนวิสัยโล่งโปร่งในทุกมุม และมีม่านบังแดดไฟฟ้าสำหรับความเป็นส่วนตัว เทคโนโลยีความปลอดภัยเป็นจุดเด่น โตโยต้าใส่ระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดเข้ามาครบชุดทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนและช่วยรักษาเลนกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์จอดอัตโนมัติช่วยให้ผู้ขับมั่นใจแม้ต้องจอดในพื้นที่แคบ นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบทิศทางและโครงสร้างดูดซับแรงกระแทกเพื่อความปลอดภัยสูงสุด ด้านความบันเทิง Toyota Motorhome สองพันยี่สิบหก มาพร้อมจอสัมผัสขนาด สิบสี่ นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงรอบทิศทางจาก เจ บี แอล พร้อมซับวูฟเฟอร์ให้คุณเพลิดเพลินกับเพลงโปรดระหว่างเดินทาง มีจุดชาร์จไร้สายและพอร์ต ยู เอส บี-C กระจายทั่วคันรองรับการใช้งานอุปกรณ์หลากหลาย อีกทั้งระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านเครือข่าย ห้าจี ช่วยให้คุณทำงานระหว่างเดินทางหรือสตรีมคอนเทนต์ได้ไม่สะดุด การจัดเก็บสัมภาระถูกคิดมาอย่างดี พื้นที่เก็บของใต้เตียงและตู้แขวนผนังจำนวนมากช่วยให้เก็บของได้เป็นระเบียบ แม้จะใช้ชีวิตบนถนนเป็นสัปดาห์ก็ไม่รู้สึกอึดอัด โตโยต้าออกแบบระบบไฟภายในให้ปรับความสว่างได้หลายระดับ เพิ่มบรรยากาศทั้งเวลากลางวันและกลางคืน ด้านประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิง รุ่นไฮบริดให้ค่าเฉลี่ยประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากสำหรับรถขนาดใหญ่แบบมอเตอร์โฮม และเมื่อใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์เสริมสามารถลดการใช้น้ำมันลงอีก เหมาะกับการเดินทางไกลที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รุ่นดีเซลเทอร์โบแม้จะมีกำลังมากกว่า แต่ยังคงรักษาค่าเฉลี่ยการใช้เชื้อเพลิงในระดับที่แข่งขันได้ สำหรับผู้ที่รักการผจญภัยโตโยต้าได้เตรียมแพ็กเกจเสริมเช่นชุดกันชนออฟโรดล้อขนาดใหญ่พร้อมยางสำหรับทุกสภาพพื้นผิว และราวหลังคาสำหรับติดตั้งอุปกรณ์สันทนาการอย่างจักรยานหรือเรือคายัก การเดินทางไปยังจุดตั้งแคมป์ที่ห่างไกลจึงไม่เป็นอุปสรรค ทั้งหมดนี้ทำให้ Toyota Motorhome สองพันยี่สิบหก กลายเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับครอบครัวหรือคู่รักที่ต้องการใช้ชีวิตแบบอิสระ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางรอบประเทศหรือต่างประเทศ คุณจะได้ทั้งความสะดวกสบาย ความปลอดภัย และเทคโนโลยีล้ำสมัยในคันเดียว ความพิถีพิถันในงานประกอบและชื่อเสียงด้านความทนทานของโตโยต้าช่วยรับประกันว่าการลงทุนในรถคันนี้จะคุ้มค่าในระยะยาว นี่คือรีวิวเชิงลึกของ Toyota Motorhome รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ทีมงาน Auto Verse สภูมิใจนำเสนอ หากคุณชื่นชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดติดตามช่องกดไลค์และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข้อมูลรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันอีกครั้งในรีวิวครั้งต่อไป